แนะนำยาสีฟันสมุนไพรครับ 2 หลอดราคา 99 บาทเองนะครับผม ทั้งการลดการเกิดคราบหินปูนนะครับ ช่วยลดอาการเสียวฟัน ช่วยให้ฟันขาวสะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น แล้วก็ป้องกันการเกิดฟันผุได้ด้วยนะครับ 2 หลอด 99 บาทเองท่านผู้ชม ลิงก์สั่งซื้อจะแปะไว้ในคลิปนะครับ 1 หลอดขนาด 100 กรัมนะครับผม 1 หลอดขนาด 100 กรัม ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆท่านผู้ชมสำหรับเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องหลอดกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ 2 หลอด 99 บาทเองนะครับผม ถือว่าแพ็กเกจดีอยู่นะท่านผู้ชมเหมือนกับใช้งานง่ายอยู่นะครับ แกะออกมานะครับผมปึ๊บ แกะออกมาปุ๊บนะครับผม โอเค ปุ๊บนี่ ผมดูก่อนนะว่า อ๋อต้องแกะตัวนี้ก่อนนะครับ ลอกออกมาปุ๊บ หอมสดชื่นมากท่านผู้ชมแล้วก็ปิดหัวมาจุกเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาลองแปรงฟันกันดูนะครับผมไปห้องน้ำกันเลยครับ โอเคเรามาบีบใส่แปรงสีฟันกันเลยนะครับ ปึ๊บนะครับลองดูเนื้อของเขานะครับผม นี่ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชมไม่หลุดนะนี่ก็ไม่หลุดแล้วก็เนื้อเป็นแบบ สีเขียวๆอ่อนเหมือนเสื้อผมเลยนะครับผม เหมือนเสื้อผมเลยลองแปรงดูว่าจะโอเคไหมนะครับ ก็รู้สึกว่า มันก็ใช้ได้ใช้ได้ครับ ขออนุญาตแปรงฟันนะครับขออนุญาตแปรงฟัน เดี๋ยวลองแปรงดีๆก่อนนะ โอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยตอนนี้ โอเคมากๆเลยครับผม ก็ปรากฏว่ารู้สึกลมหายใจหอมสดชื่นแล้วก็มีความแบบ fresh นะครับมีความสะอาดของฟันอยู่ครับโอเคมากๆโอเคอยู่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเนาะ2หลอด99 บาทเองนะครับสำหรับยาสีฟันสมุนไพรตัวนี้นะครับผม ถือว่าราคาดีมากๆเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อมาใช้กันนะครับราคาไม่แพง99 บาทลองซื้อมาใช้ดูนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ